สวัสดีครับ รายการเกรียนทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะพามาเที่ยวกับ Secret Dungeon ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย นั่นคือเจ้ามัมมี่น้ำนูเบียนั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาส่อง skill กันก่อนครับ เจ้ามัมมี่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง skill แรกโจมตีสองครั้ง ความรุนแรงขึ้นอยู่กับ Max เอช พี แล้วก็ติดพิษหนึ่ง turn ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองโจมตีหมู่ครับ แล้วก็ติดห้าม heal สอง turn โอกาสติด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความรุนแรงขึ้นอยู่กับ Max เอช พี อีกแล้วครับ ใส่เลือดแน่นอนถ้างี้ใช่ด้วยใส่เลือดครับ skill สุดท้ายก็ skill passive มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกการโจมตีจะติด freeze หนึ่ง turn โอ้เจ้านี้น่าสนใจครับ น่าสนใจพอสมควรเลยล่ะ เพราะฉะนั้น skill มันมากมายขนาดนี้ เอ๊ะ มันเป็น freeze นี่นา ติดลงไปเถอะอ๋อ ลืมลืมนี่ สองตัวนี้เลเวลยังไม่เต็มส่งลงไปก่อน นี่ แล้วก็ทีเด็ดของผม อินุกามิครับ โอเค เราลองไปเที่ยวกันดูสำหรับ leader ที่ผมเลือกเป็นฟินิกซ์เพราะว่าฟินิกซ์มี skill โจมตีหมู่ครับ ก็ชอบตรงนี้ฮะผมต้องการเคลียร์ชั้นแรกๆให้มันเร็วหน่อยนึง แล้วก็เวลมอสนี่แหละครับ เหมือนเดิมล้าง debuff ได้ มี skill โจมตีหมู่ ยิงได้ก็ดีครับ เหมาะการลง Secret Dungeon ฮะเขาไปได้ทุกที่อยู่แล้วฮะ ส่วนเทรนกับไบอันผมนำลงมาเพราะว่าเลเวลยังไม่เต็มครับ ก็ถือว่าเก็บเลเวลไว้ในตัว Secret Dungeon มันส่วนมากมันจะไม่มีอะไรยากหรอกครับ แล้วก็ ขาประจำที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มเล่นเลย เป็นหกดาวตัวแรกของผมด้วย นั่นก็คืออินุกามิไฟครับ เจ้าตัวนี้มันมี skill ที่ว่าเป็น passive ตีถ้าตีศัตรูตายมันก็จะได้ turn ทันทีครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บ wave แรกๆได้เร็วมาก ทุกอย่างก็จะผ่านอย่างรวดเร็วครับ แป๊บเดียว stage หกแล้วนี่ฮะฉากแรกๆก็จะตีตีแบบตีแป๊บๆๆๆก็จะผ่านๆไปครับ ทีนี้เทคนิคของการลง Secret Dungeon ก็อย่างที่บอกครับ ฆ่าให้เร็ว เพราะถ้าเกิดว่าอย่างในกรณีที่ว่าเราไปเก็บ monster ซึ่งอะไรเราเปิดเนี่ย เรามีเวลาเก็บแค่ชั่วโมงเดียว บางครั้งอาจจะเก็บไม่ทัน ถ้าเกิดว่ามันใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นก็ เอาตัวอะไรก็ได้ครับที่มีโจมตีหมู่ แล้วก็ตีแรงๆหน่อย เก็บให้รวดเร็ว ซึ่งอินุกามิไฟเนี่ยผมใช้งานมาตลอดเพราะว่า stage แรกๆ ส่วนมาก หนึ่งถึงสี่ เนี่ย เก็บแป๊บเดียวครับ เรียบหมดนะครับ มันตบตายตบตายตบตายหมด เพราะว่า stage แรกๆศัตรูจะเลือดน้อยศัตรูจะกระจอกมาก มา stage หลังๆเนี่ยครับ เลือดก็เริ่มเยอะขึ้นศัตรูก็เริ่มแข็งขึ้น แล้วอย่างในกรณีเนี้ยมันเป็นธาตุน้ำ เจ้านูเบียเนี่ยเป็นธาตุน้ำ ผมก็ใช้เจ้าอินุกามินี่แหละครับ เป็นเป้าล่อไป ให้มันตายตายก่อนไป ช่างมัน ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ทีนี้เทคนิคการลง Secret Dungeon ในการเก็บตัวมีอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเหลือน้อยแล้วเนี่ย เรามาเจอเวลาน้อยละ กลัวจะไม่ทัน เราก็ใช้ทีมลักษณะเหล่านี้ครับ ลงไปเก็บ เก็บให้ได้สัก stage เจ็ดครับ จบ stage เจ็ดปุ๊บ ออกได้เลยครับ เพราะว่าอัตราการ drop ใบของเจ้าตัว monster เนี่ย มันจะได้ที่สามใบครับ ซึ่งถึงคุณเล่นไปจบ stage เก้าหรือจบ stage แปด คุณก็ได้สามใบเหมือนเดิมครับ ยังไงก็สามใบมัน fix ตายตัวครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจบ stage สิบ คุณจะมีโอกาสได้ทั้งสามใบและสี่ใบครับ นั่นคือข้อแตกต่างหนึ่งใบ แต่การที่จะผ่าน stage แปด เก้า สิบ สาม stage เนี่ย ถ้าเกิดว่าเวลามันเหลือน้อยเนี่ย บางทีมันไม่ทันจริงๆอ่ะ เราก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ครับ ออก ออกซะ แล้วเข้ามาใหม่ ผมว่ามันมันก็เป็นวิธีที่คุ้มดีนะ รวดเร็วดี แล้วก็การลง Secret Dungeon เนี่ย มันก็เป็นแหล่งปั๊มเงินได้อย่างดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเรามี energy หรือว่าเราอยากได้ตังค์สักหมื่นสองหมื่นเงี้ย ในเวลาเร็วๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปลงไอเขาเรียกอะไรนะ ผมลืมไปละ ไอ้ดันพิเศษนะครับ ดันที่เป็นลูกตาสีม่วงๆนะครับ ถ้าไม่ไปลงอันนั้นหรือตั๋วมันหมดก็มาลงที่เนี่ยครับ หาดันสองดาวลงเนี่ยแป๊บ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 ตังหมื่นหาไม่ยากแล้วครับ แล้วก็เก็บพวก monster สองดาวไปก็เป็นข้อดีอย่างคือคุณเก็บไปครบเอาไป summon ก็เอาไปใช้เป็นวัตถุดิบทำตัวต่อๆไปได้ครับเนี่ยผมก็ผ่านไปแล้วกับ dungeon ของเจ้ามัมมี่สิบ stage เนี่ยครับ ถ้าจบ stage สิบเนี่ย คุณจะได้สี่ใบชัวร์ๆเลย เพราะฉะนั้นคุณลงสิบครั้งก็จะได้หนึ่งตัว ผมก็จะลองเอามาปั้นดูเหมือนกันแฮะ น่าสนุก น่ารักดี โอเคครับ วันนี้ผมขอจบการทัวร์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ